พูดถึงชพหนึ่งหน่อยแล้วกัน หน่วยชพหนึ่งก็คือกลุ่มยุวชนทหารที่ได้รับการฝึกเพื่อจะเข้าร่วมรบในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองแล้วกัน
อ่า
ซึ่งเนื้อเรื่องเนี่ยของชพหนึ่งเนี่ยมันพูดถึงพี่น้องคู่หนึ่ง ที่คนเป็นพี่เนี่ยก็คือมาแบบชายชาติทหารเลยรักชาติบ้านเมืองเลย ก็เข้าร่วมรบเข้าร่วมสมัครไปเป็นทหารอะไรเงี้ยเพื่อจะต่อต้านกับญี่ปุ่นในช่วงที่ญี่ปุ่นกำลังยกพลขึ้นบกที่เข้ามาในประเทศไทยในช่วงสงครามโลกที่สอง โดยท้องเรื่องนี้เกิดที่ชุมพร ส่วนตัวน้องชายเนี่ยก็เหมือนกับว่าไม่อยากจะยุ่งกับการสงคราม เหมือนไม่สนใจแล้วก็โดนพี่ชายดูถูกว่าเหมือนไม่รักชาติอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายก็โดนกดดันจนสุดท้ายก็ไปร่วมรบไปร่วมเข้ารบด้วย สมัครเป็นทหารก็คือหน่วยยุวชนทหาร ทีนี้ ในขณะที่กำลังเกิดสงครามกันเนี่ย มันมี คล้ายๆกับว่าเหตุประหลาดขึ้นมาเมื่อ มีทหารที่กลายร่างกลายเป็นคล้ายๆซอมบี้แล้วกัน ที่สุดท้ายและตัวน้องชายเนี่ย โดนไปด้วย
อืม
กลายเป็นซอมบี้อาละวาดฆ่าคนฆ่าทหารด้วยกันเองเนี่ยแหละ ทำให้กลุ่มทหารที่เคยสู้กันระหว่างทหารญี่ปุ่นกับทหารไทยอ่ะต้องร่วมมือกัน ต้องพักรบไว้ก่อนน่ะ เพื่อจะตั้งหน่วยพิเศษตามล่าจัดการกับพวก ผีดิบพวกนี้ให้ได้อะไรเงี้ย ซึ่งกลายเป็นว่าตัวพี่ชายเนี่ย ต้องมารับหน้าที่ตามล่าน้องชายตัวเองที่กลายเป็น ซอมบี้ไปแล้วนั่นเอง นี่คือเนื้อเรื่องคร่าวๆของชพหนึ่ง
อืม
ที่น่าสนใจเหมือนกันนะ กับการ หยิบมุมมองเรื่องสงครามกับหนังซอมบี้มาผสมกันอะไรเงี้ย
ผมมีข้อสังเกตหนึ่ง ปกติดูหนังพวกนี้เนี่ยนะ ถ้าคอหลักมันอยู่ที่ ความทำใจลำบากอะว่าแบบว่า คนที่รักต้องกลายเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย เห็นไม่ค่อยเยอะนะ ที่คือเอามาก่อนตอนต้นเนี่ยก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ ส่วนใหญ่ถ้าหนังฮอลลีวูดนะ
อืม
จะเน้นเอาชีวิตรอดกันก่อน อ่า เอาชีวิตรอด
อืม
แต่แบบ จะทำอย่างไรในเมื่อคนที่รักเป็นซอมบี้อย่างเงี้ย มันก็ไม่เยอะขนาดนั้นแฮะ
ปกติไม่ได้ชูประเด็นนี้มาตั้งแต่เริ่มต้นไง มันเหมือนต้องแบบเรียกว่าเอาให้คนดูผูกพันกับตัวละครไปก่อน
อืม
ให้คนดูเห็นไว้ก่อนว่า เออ คน จะเป็นญาติพี่น้องจะเป็นคนรักหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ย ให้เราเห็นใจเขาไปก่อน หนีมาด้วยกันลุ้นจนแบบสุดท้ายแล้วคนหนึ่งต้องกลายเป็นซอมบี้ไปอะไรเงี้ย แล้วจังหวะที่ต้องตัดสินใจเป็นเรื่องยากอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าอันนี้เราคิดว่ามันน่าจะมีมุมมองอื่นเข้ามาเสริมแล้วกันนะ อันนั้นคือปกติมันก็คือลูกเล่นของหนังซอมบี้ทั่วไปที่เราเห็นในหนังฮอลลีวูดบ่อยๆอะไรเงี้ย แต่ทีนี้ถ้าเอาลูกเล่นนี้มาเฉลยในตัวอย่างแบบเนี้ย เราก็มองว่ามันอาจจะมี
อะไรมากกว่านั้น
จุดพลิกผัน เออ หักมุมอะไรหรือเปล่า หรือ มีปริศนาบางอย่างที่ยังไม่ได้เฉลยอยู่ในหนังหรือเปล่า ในตัวอย่างหรือเปล่าอะไรเงี้ย มันอาจจะมีมุมมองนั้นอยู่ด้วย เพราะว่าในตัวอย่างมันเหมือนไอ้ปีศาจตัวนี้ซอมบี้มันเหมือนมีเรียกว่าเป็นการอุปมาอุปไมยเหมือนกันนะ มันไม่เชิงกับว่าถึงขนาดที่แบบตีความว่ามันเป็นซอมบี้ซะทีเดียว แต่มันเหมือนว่า เออ คนเราปกติถ้ามันโดนกลืนกินด้วยความโหดร้ายของสงครามอ่ะ มันก็จะกลายเป็นสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นที่ ไร้จิตสำนึกหรืออะไรก็ว่าไปอะไรเงี้ย ซึ่งมันอาจจะมีความหมายแฝงตรงนั้นอยู่นิดๆ ให้ได้ตีความในหนังซอมบี้แบบนี้ด้วยก็ได้ไง ไม่แน่ใจว่าสุดท้ายแล้วหนังมันจะเล่นประเด็นเหล่านี้ได้สนุกแค่ไหนหรือได้ตีแผ่ได้เจาะลึกมิติด้านความซับซ้อนสังคมมากน้อยแค่ไหนนะ
อืม อืม แต่ชพหนึ่งถือว่าเป็นหนังกลิ่นกลิ่นที่แปลกในยุคนี้แล้วกัน ผมไม่แน่ใจว่าถ้านับกันดีๆเนี่ย อาจจะมีหนังซอมบี้หรือหนังอื่นในไทยหรือเปล่า แต่ว่ายิ่งหนังซอมบี้ก็เห็นได้น้อยอยู่แล้วล่ะในหนังไทยไม่เยอะ แต่ว่าไอ้ซอมบี้ที่เราเพิ่งได้ดูกันไป
ซอมบี้อีสาน <chuckles> เออ
อีสานซอมบี้ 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 <laughs> แต่ว่าเออ คือถ้าเอาซอมบี้แนวจริงจังแล้วกันนะ น้อยในบ้านเราน้อยแนวจริงจังที่แบบว่าจะเน้นดราม่าเน้นอะไรบางอย่างเนี่ยมันน้อย ไม่ค่อยเห็นนะ
อืม
ฉะนั้นนี่เป็นอีกไม่กี่ครั้งที่ได้ดูหนังย้อนยุคด้วย
ใช่
แล้วก็ได้ดูเป็นซอมบี้ด้วย ซึ่ง
อืม
ไม่ง่ายที่จะได้เห็นแล้วกัน
แล้วก็ยังมีเกร็ดประวัติศาสตร์นะ ผู้กำกับเนี่ยเขาก็เหมือนชอบเรื่องราวประวัติศาสตร์ไง หนังหลายๆเรื่องของเขาอ่ะมักจะเล่นกับแง่มุมประวัติศาสตร์เอามาใส่ไว้ในหนังเขาตลอดเวลาอะไรเงี้ย
อ่า
ถึงจะมีมากมีน้อย แค่แตะๆหรือยังไงก็ตามยังไงก็ใส่ไว้ ซึ่งเรารู้สึกว่าเออน่าสนใจกับการเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ เพราะว่ามันพาดพิงไปถึงงานสร้างด้วย เพราะอย่างที่เห็นในตัวอย่างเนี่ยคือ เรารู้สึกว่า production เจ๋งมาก ตามสไตล์ของผู้กำกับอะไรที่เน้น
อืม
production ดูดีมากอะไรเงี้ย เรื่องความโหดความดิบของสภาพศพ หรือวิธีการสร้างสรรค์ character ซอมบี้อะไรเงี้ย
อ่า
โห ใช้ได้เลยนะ ดูแบบโหดถึงใจนะ
อ่า รอดูแล้วกันผมด้วยความที่ผมก็ชอบหนังซอมบี้มากๆ แล้วก็ดูหลายเรื่องแต่ว่ารอดูว่าจะเป็นยังไงนะกับชพหนึ่งถือว่ามีลายเซ็นละก่อนอื่นมีลายเซ็นเป็นของตัวเองแล้วล่ะ
อืม
เป็นซอมบี้ในยุคสงครามที่นักเรียนฝึกทหาร ก็เออมันมีแนวทางของตัวเองที่น่าสนใจอยู่ ก็รอไปดูแล้วกัน
ใช่ มันมีหนังฝรั่งหลายเรื่องนะที่เล่นกับแง่มุมนี้ที่พูดถึงช่วงสงครามแล้วก็มันมีการทดลองจับเชลยมาทำเป็นซอมบี้อะไรเงี้ยก็มีเยอะนะ แต่เรารู้สึกว่าพอมันเป็นไทยอ่ะ พอมันเป็นประเทศไทยอ่ะมันน่าสนใจขึ้นมาตรงนี้ที่เขาไม่ได้เล่นแค่เรื่องของประเด็นแบบไซไฟทั่วไปกิมมิคไซไฟกิมมิคหนังซอมบี้ทั่วไปอ่ะอาจจะนะถ้ามองอย่างนั้นอาจจะมีแง่มุมอื่นที่มันทำให้ความเชื่อทางเอเชียเกี่ยวกับเรื่องซอมบี้เนี่ยมันมีความแตกต่างจากที่ฝรั่งทำกันอยู่ก็ได้ไงอันนี้ก็แค่คิดว่าถ้ามีก็เจ๋งดีนะคือถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรถ้าไม่มีก็เอามาเลยแบบซอมบี้ฝรั่งมาเลยโผล่มาที่ไทยก็ไม่ว่ากันอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่พื้นฐานของแนวความคิดหรือวัฒนธรรมทางเอเชียเรามันก็ไม่ใช่ซอมบี้แบบนั้นอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ว่าเขาจะเล่นหรือเปล่าเขาจะสร้างสมมติฐานอันไหนที่มันคิดว่าเป็นไอเดียที่เจ๋งแล้วเรารู้สึกเออคล้อยตามได้อะไรเงี้ยอาจจะมีอาจจะมี
อ่า อ่า อืม ตอนนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันจะโฟกัสที่ใคร เนื้อเรื่องจะแบ่งใครเป็นหลักอะไรเงี้ย
เราว่าน่าจะเป็นพี่น้องคู่นี้แหละ
เป็นพี่ อืม
น่าจะเป็นตัวพี่ เพราะว่ามันจะมี moment ที่อารมณ์ประมาณแบบว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ ไอตัวพี่ชายเนี่ยที่เป็นทหารไทยเนี่ย ต้องเหมือนร่วมมือกับทหารญี่ปุ่นน่ะ
อ๋อ
ซึ่งรบกันมาโดยตลอด เพื่อที่จะแบบจัดการกับปัญหาที่แบบโดนซอมบี้อาละวาดเนี่ย คือต้องเหมือนทิ้งความบาดหมางที่มึงฆ่าเพื่อนกูอะไรอย่างเงี้ยต่อมีอะไรอะไรเงี้ย แต่ว่าวันนี้ศัตรูไม่ใช่ทหารญี่ปุ่น ตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบ่งเชื้อชาติว่าไทยกับญี่ปุ่น มันเหลือแค่มนุษย์กับไอ้สิ่งที่เรียกว่าไม่ใช่มนุษย์เท่านั้นอะไรเงี้ย ไม่มีเชื้อชาติเข้ามาปนในการรบครั้งนี้อะไรเงี้ย เออมุมมองนี้น่าสนุกดีนะ จากคู่กัดคู่แค้นกันระหว่างระดับชาติอ่ะ ญี่ปุ่นกับไทยอ่ะ แต่ต้องร่วมมือกันเพราะว่ามันมีสิ่งคุกคามใหม่ที่น่ากลัวกว่าเดิมก็คือซอมบี้นี่แหละ
อืม มันก็น่ากระอักกระอ่วนดีเหมือนกันนะ ร่วมมือกับทหารญี่ปุ่นเพื่อฆ่าน้องตัวเอง
โหแล้ว ใช่ แล้ว production ฉากยกพลขึ้นบกเนี่ย อย่างกับ Saving Private Ryan เลยนะ
เออ
<chuckles>
ไม่แน่อาจจะระดับนั้นเลยก็ได้นะ
น่าดู น่าดู คิดว่าน่าจะ work อยากให้ work ด้วย เพราะว่าหนังซอมบี้ไทยดีๆ ยังไม่โดดอ่ะ ยังไม่มีอ่ะ
เออพูดตรงๆว่าหนังซอมบี้ไทยยังไม่มี
<chuckles>
หนังผีเนี่ยเยอะ โอ้หนังไทยทำมาทุกแนวหลายแนวอะเยอะว่าที่ชอบที่ชอบอะนะก็มีเยอะ
อืม
แต่หนังแนวนี้เนี่ย เรายังหาสูตรสำเร็จไม่ได้แบบที่เกาหลีทำเหมือนเกาหลีเขาเจอสูตรสำเร็จแล้วตอนนี้มันมีทุกๆซอมบี้แล้วอะเกาหลีแบบยุคแบบราชวงศ์อะไรเงี้ยมันมีไปหมดแล้วอะเกาหลีมัน
อืมอืม อืม
มีมีทุกรูปแบบเออเออใช่มันมีหมดแล้วเกาหลีมันไปเพนินซูล่าอะไรไปแล้วอะแต่ของเรามันยังหาสูตรสำเร็จไม่เจอแล้วกัน
ยันโลกอนาคตอ่ะ
แล้วก็ยังไม่หาความกลมกล่อมยังไม่โดน ก็
อืม
ผมว่าเรื่องนี้ก็ดูน่าหวังอยู่นะ
ว่า คืออย่างที่พี่บอกหนังผีหนังไทยทำได้ประสบความสำเร็จทำได้ดีหลายเรื่องแล้ว แต่ผีที่เรียกว่าซอมบี้เนี่ย ยังไม่โดนยังไม่โดน
เออ